มันสินัวผงชูรสบ่น้อ โอ้ย พี่น้อง แซ่บหลาย โอ้แผครับ นี่แกงผักขี้เหล็กครับ ได้ยอดผักขี้เหล็กงามๆมาครับผม สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับ เก็บผักขี้เหล็กมาแต่สวนมื้อนึงนะครับผม แล้วก็ไปหยิบมาจากข้างบ้านมานำครับสองสามยอด <laughs> งามงามเนาะ นี่แกงผักขี้เหล็กใส่หนังหมูนะครับผม ใส่แคบหมูนะครับ เรียกเอาใบอ่อนๆมันนะครับผม ต้มจากสองน้ำสามน้ำก็ว่ากันไปนะครับผม ผู้ใดมักขมหลายก็น้ำเดียวนะครับ ผู้ใดมักขมปานกลางก็สองน้ำนะครับ ผู้ใดมักขมบ่ขมเลยก็สามน้ำนะครับ เราดังไฟแล้วก็เอามาต้มนะครับ <laughs> อืมเราก็ดังไฟแล้วก็มาต้ม เอาจากต้มเตาฟืนนะครับเตาใส่หม้อดำๆเลยเด้อ
หนูแสบตามาลูกมาออกมาลูก
แกงผักขี้เหล็กนี่ต้องใส่หม้อดำๆใส่หม้อขาวๆมันบ่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ ผักขี้เหล็กปลอดสารพิษครับ มีฮอดตัวนอนนะ ให้ไก่ครับ อ่า บีบน้ำขมมันออกนะครับ อืม มา เดี๋ยวเราไปต้มอีกครับ น้ำต้มอีกน้ำหนึ่งครับ โอ้ นี่ก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ เปื่อยกำลังดีครับ ขมน้อยๆนะครับ เดี๋ยวไปเก็บยานางกันครับ นี่ครับยานางงามๆนะครับ ยานางงามๆเลย คั้นน้ำยานางเสร็จแล้วครับ น้ำข้นๆเลยครับ ติดเตาเปิดแก๊สครับ ตะไคร้บักพริกนะครับ บักพริกแดงนะครับ หอมแดง แล้วก็ผมใส่ลูกโดดนะครับ เป็นบักพริกสดนะครับผม บักพริกเขียว บักพริกอ่อนนะครับผม นี่ แล้วก็นี่ครับ ขี้เหล็กครับผม ขี้เหล็กใส่ลงไปเลย ได้หม้อบักใหญ่เนี่ยนะพี่น้อง มื้อนี้คือแกงใส่แคบหมูนะครับผม แคบหมูอันซื้อมาแต่ตลาดได้สี่ห้ามื้อแล้วใส่ตู้เย็นไว้นะครับนะอืมไปแต่แซ่บแต่น้อมมานะพี่น้องเอ้ยรอให้น้ำเดือดกันครับเนาะน้ำเดือดแล้วครับ เดือดได้สักพักแล้วครับ ผมก็สิใส่เกลือนะครับผม ยังบ่ปรุงหยังเลยนะครับ นี่ก็เพิ่งใส่เกลือเนาะใส่ปลาร้านะครับ ปลาร้านัว ปลาร้านัว ปลาร้าแซ่บต้องปลาร้าปลากิเดิดนะครับผม ปลาร้าปลากิเดิดครับ น้ำปลาครับจักหน่อยครับ ผงนัวครับจักหน่อยนึงนะบีบีครับใจใจใจให้มันแตกเนาะหน้าแล้งหน้าหนาวครับ ต้องแกงผักขี้เหล็กนะครับ หน้าฝนนี่ผักขี้เหล็กออกยอดงามๆนะครับ แต่บางคนให้กินนะขี้แตกน่าจะเป็นหยังท้องเสียผักขี้เหล็กหน้าฝนนะแต่ว่าส่วนมากเขาก็สิมานิยมกินผักแกงผักขี้เหล็กหน้าหน้าร้อนนะครับ เอ้ยหน้าหนาว หน้าหนาวหน้าแล้งหน้าหนาวจากนั้นครับนี่แคบหมูครับใส่ลงไปเลยแคบหมูลายๆนะครับแซ่บ <laughs> จากนั้นครับใส่ผักขะนะครับ ชะอมเนาะผักเน่าอ่าไทยกาฬสินธุ์เอิ้นผักเน่าเลาะขอนแก่นเลาะทั้งที่ก็ผักขะในซุ้มแพ้ผมอยู่ซุ้มแพ้นะเอิ้นผักขะนะครับใส่ผักขะเลยแล้วก็อีตูหรือใบแมงลักเนาะอ่าอย่าลืมนะพี่น้องถ้ามีผักขะใส่ผักขะนำเด้อมันสิเข้ากันหลายจังวะแซ่บแกงผักขี้เหล็กใส่ผักขะนะบ่ใส่ผักอีตูก็ได้ถ้าบ่มีนะมันจะมีผักขะมันจะมีชะอมมันก็เดี๋ยวมันแซ่บหลายตัวผมลองชิมก่อนเด้อบ่มันสินัวผงชูรสบ่น้อ โอ้ย พี่น้อง แซ่บหลาย ผมขอเติมน้ำปลาอีกจักหน่อยเนาะ มา <coughs> มาเนี่ยพี่น้องตักเสิร์ฟรสเนี่ย แซ่บๆนำกันครับ ปิดแก๊สครับนะ สูตรนี้เด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อใส่ผักเนาใส่ผักขะ ใส่ชะอมละ นะคลิปนี้ก็ Chef Got ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ